สวัสดีครับ TEERED COM นะครับ ส่งจันทบุรีนะครับ test ส่งงานนะครับ เครื่องนี้เคสตู้ปลาเล็กนะครับ ปรับไฟตรงนี้นะครับ กดค้างปุ่มกลางนะครับ ปิดไฟนะครับ เดี๋ยวดูสเปคกันนะครับ นี่มา test ก่อนส่งงานนะครับ test full load มาแล้วนะครับ CPU นะครับ Intel Xeon e5 2697 V2 นะครับ 12 core 24 thread นะครับ Ram 32 GB นะครับ SSD นะครับ M.2 นะครับ NVMe 500 GB นะครับการ์ดจอ Gtx 1070 8 GB นะครับ ความร้อนอะไร test หมดแล้วนะครับ เกม PUBG Steam นะปรับสูงนะครับ GTX 1070 8 GB นะครับ สามพัดลมนะครับเครื่องนี้ การ์ดสามพัดลมนะครับ เปิดไฟแล้วกดค้างปุ่มเดิมนะครับ ปุ่มกลางนะครับ ปรับโหมดปรับสีก็กดปุ่มข้างๆนะครับ มีสามปุ่มนะครับ ปุ่มปรับไฟ